ไม่ใช่หลังบุญนะ นะครับอืมหนึ่งพันไหมน้องก่อนมาอืมนะครับ นะครับชุดละหมื่นกว่านะพี่ครับและพระมีอยู่ห้าองค์นะ นะครับพี่หน่อยครับเอาละครับมาชมกันนะครับโลโก้นี้ โอ้โหเหรียญหล่อมาครับพี่ โอ้โหเรียบร้อยครับเหรียญหล่อแตก เหรียญหล่อโบราณแตกครับพี่ครับเหรียญหล่อบอยท่าพระจันทร์ โอ้โห รายการนี้เฮีย โอ้โห มากับเหรียญหล่อฮะ โอ้โห โอ้โห มวลสารครับ มวลสารอย่างสุดเลยพี่ครับรายการนี้ โอ้โหเหรียญหล่อกรรมการครับพี่ โอ้โหแดงๆแบบนี้ แดงๆแบบนี้ โอ้โหแดงปี๊ดเลยครับ สวยจัดๆสวยจัดๆเลยว่าองค์นี้ครับโอ้โหมวลสารโคตรแน่นน่ะน้ำทองคือแบบไหลๆแบบเต็มด้านหน้าเหรียญครับนะ โอ้โหสีทองทั้งเหรียญเนื้ออะไรโอ้โหเนื้อสำริดนะเนี่ย โอ้โห เนื้อสำริด นะครับ สวยงามมากรายการนี้ครับเออเนื้อทองสำริดกรรมการ นะครับ โอ้โห แล้วมากับหมายเลข โอ้โห เลขเจ็ดสิบเก้าเลขสองหลักด้วยครับพี่ โอ้โหรายการนี้เฮีย โอ้ใหญ่กับภาพสามมิติเลยใช่ไหมพี่โอ้โหเลขเจ็ดเก้าด้วยเลขมังกร ขาดแปดไปหนึ่งตัวนะครับอืม โอ้โห นี่ครับและเป็นพิมพ์พรมสีหน้า และเป็นพิมพ์พรมสีหน้าและเป็นเหรียญหล่อโบราณนะ อืมเหรียญหล่อกรรมการ นะครับเนี่ยองค์พรมเนี่ยจะมีอ่าแปดแขนแปดมือ นะครับโอ้โหแล้วพี่ดูน้ำทองนะคราบน้ำทองล้นๆแบบนี้ครับอือสวยๆครับนะฮะ โอ้โหน้ำทองไหลเต็มเหรียญพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณและเป็นเหรียญหล่อมวลสารพี่อืมนะครับน้ำทองล้นๆแบบนี้ นะครับอ่ะจะเป็นของพี่ท่านใดครับโอ้โห สวยมากองค์นี้พี่มวลสารแน่นดีครับเลขสองหลักเจ็ดสิบเก้านะครับ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท นำสูงสุดเอานะครับพี่นิวัฒน์พี่เฟิร์นมาลุยพี่ อี วี อี พี่ นะครับศิริศักดิ์มาลุยพี่แฟรงค์นะครับอืมทุกท่านครับมาเหรียญหล่อโบราณชุดกรรมการนับสามครับรายการนี้เฮียนะครับอืมน้ำทองแน่นๆแบบนี้ครับนะเออรับเป็นเหรียญหล่อมวลสารนะฮะนะครับชุดกรรมการนะพี่ครับนะฮะ นะครับรายการนี้ครับพี่พี่ครับใส่ได้ใส่โดดได้โดดปาดได้ปาดหนึ่งร้อยบาทผ้าเปลี่ยนมือทันทีครับนับสามนับสองนับหนึ่งนับศูนย์นับยุงและตามด้วยสัญญาณคำว่ารับจบไปพี่ปิดสัญญาณการประชุมครับเหรียญนี้โอ้โหเลขเจ็ดสิบเก้าด้วยครับพี่ครับอย่างสวยครับโอ้โห สวยจัดจัด สัญญาณรับขึ้นที่ใครรับไปเลยครับพี่ครับปิดปัดชุมครับ อ่ะปิดไปพี่อู้สวยวะ เออสวยจริงนะพี่ผมบอกเลยองค์เนี้ย โอ้โหไม่ข้ามสามพันเลยพี่ ไม่ข้ามสามพันจริงเลย นะพันเก้าพี่ใจครับอ่ะเรียบร้อยครับอือหือ พี่ใจครับโอ้โห เบาจัดๆนะครับเบาจริงๆครับอ่ะยินดีด้วยครับพี่ชายห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหเบามาก เหรียญรอกรรมการเลขเจ็ดเก้านะครับอืมเลขสองหลักนะครับนะ นะครับอ่ะยินดีด้วยจ้ะ พี่ชายนะครับ